หญิงเหล็กใช่ไหม
หญิงเหล็ก
ถ้าถุงหลุดนี่แย่เลยนะ
ผ้าถุงหลุดอะ
ไม่มีกนง
ฮะ ไม่ได้ใส่เหรอ
ไม่มันร้อน
โอ้โห ถ่ายคลิปออกได้ไหมเนี่ย
ได้อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่แบบมันร้อนนะถ้าเกิดผ้าถุงหลุดอะไรอย่างเนี้ย
ถ่ายได้
เออโฆษณาทั่วโลก
แค่ ดาวยั่วอยู่แล้ว
อ๋อดาวยั่วเหรอ ร้ายจริง
เราไม่แคร์หรอก
ๆร้ายแค่
เราละ มันสูงมากเหล็กอู้ยอด
เอาไปแกงที่พี่ยูโร
แกไม่เป็น
ก็ให้ใครก็ได้
นี่บอกเลยว่า ตอนชอบกินอยู่นะ ทุกวันนี้ ไม่รู้เป็นยังไง กินเห็ดก็เหมือนกันนะ
ทำไมอะ
เพาะเห็ดอะไรอยากกินจังเลยหนูมาที่นี่ไม่เห็นอยากเลย
อ๋อ
ก็อย่างนั้นแหละ
เวลาอยู่โน่นแล้วอยากพอกลับมาไม่อยาก
ไม่เห็นจะอยากกินเลย
เบื่อเบื่ออยากอยากเหรอพี่ <laughs> เบื่อเบื่ออยากอยาก
นะ อายุมากแล้วมันเปลี่ยนไปด้วย
ใช่มันเกี่ยวกับอายุด้วย แล้วพี่ยูโรไม่ได้ไลฟ์สดเหรอ
นะ
ไม่ได้ไลฟ์สดเหรอ
เกลียด แล้ว ทำสนุกให้มันดีนะ ตกลงมาร่วง
<laughs>
ผ่าตัดรอบสอง บางกว่าเดิม
บางกว่าเดิม
จะไปไหนซื้ออะไรก็บอกนะลองพี่พาไป
ค่ะขอบคุณมาก
ไม่รู้อยากซื้ออะไรมาขนขึ้นมาเลยขาดอะไรไหม
ขาดตังค์ที่จะไปซื้ออะพี่ <laughs> ขาดตังค์ที่จะไปซื้อ
ตังค์เยอะแยะ
เออ
ทำยูทูบเยอะแยะ
ทำยูทูบเยอะแยะไหนพี่ไปดูที่มีคนดูหนูไหมอะ
เราก็กดให้ทุกคน
กดไลค์มันไม่ได้ว่าได้ตังค์ไง
เราก็ไม่กดแล้ว
ก็กดอะดีแล้วจะได้เปิดการมองเห็น
ว่าคุณ
ตกลงมาผ่าตัดรอบสอง <laughs> พี่มันไม่ใช่ผ่าตัดนะตรงของพี่มันเป็นลวดหนามด้วยนะ
เอ้ย
<laughs> แต่มันตกมาฝั่งหนูไม่มีปัญหาหรอกมันอาจจะแบบว่า แผลมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าตกไปของพี่นั่นน่ะมันไม่เหลือเลยนะพี่ยูโร
เหลือเลยค่ะ
<laughs> มันเป็นลวดหนามนะพี่นึกภาพเอา
โอ้เป็นไงบ้างลูก
อันนั้น เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวค่อยดูนะ
ยั่ว ก็ถึงจะหลุดนะจ๊ะ แป๊บเดียวมันโตเนาะโตเร็ว
ใช่ ดินมันงามดี
งามเหรอ ตรงนี้ไม่งามนะดิน
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
ถึงแต่ข้างบนไม่ถึง แข็งแรง เป็นยาระบายค่ะ ไปต้มกิน
อ่า
กินทั้งขมๆเนี่ยใช่ปะ
หนูไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ละแกงขี้เหล็กอะ
เนาะ วันๆกินอะไรอ่ะลอง
หนูก็ทำกินไปมั่วบางทีก็ง่ายๆส่วนมากถ้าเป็นกับข้าวที่มันนั่นหน่อยก็คือทำคลิปถ่ายคลิปอะไรถึงจะกินได้นอกนั้นก็คือกินง่ายมากบางทีแบบมันไม่ใช่กับข้าวหรอก
ป่วยเพราะกินไอ้นี่แหละทำคลิปกินนี่แหละก็ป่วย
เหรอ
เรื่องท้อง
พี่ทำคลิปกินเหรอ
เออตอนที่อยู่
ไป
เยอรมันไง
กินพวกปลาร้าเยอะไงหรือไง
ก็กินส้มตำกินของรสจัด ทะเลอะไรพวกเนี้ย ท้องไปเลย
ถ้ามันไม่ทำแบบนั้นมันก็ไม่น่าดูใช่ไหมแต่ห
ใช่แล้วกินไปด้วยคุยไปด้วย
นูเห็นเนี่ยโอ้โหพริกเขานี่สุดๆเลย
ทำคลิปไปแล้วท้องอู้เป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่า
นั่น
ก็เลยเลิกทำเลยไม่เอา
หนูก็ใส่นะปลาร้าเยอะมากก็ไม่ดีเพราะว่าแต่ถ้าไม่ใส่ปลาร้าเยอะมันก็แห้งมันก็ไม่มันก็เวลากินขนมจีนอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันเป็นความดันสูงด้วยอ่ะ
โอ้ ความดันสูง
กินเค็มกินอะไรไม่ได้
เอาเอามาทำไมเนี่ย
<laughs>
ฮะ เชื่อไหม
เสร็จแล้ว
ล้อมเพราะหมานะ ที่ล้อมรั้วเนี่ย ไม่อยากให้มันออก
ลงทุนขนาดนั้นเลย
จริง เพราะหมา น้องบอกอุ้ยมันยังรอดได้นะ
มันรอดมันฉลาดนะที่หนูบอกพี่ยูโรให้ดูเห็นไหม
ใช่
ทำอย่างดีเลยหนูในใจอุตส่าห์ทำให้เขียวๆอย่างดีเอาไม้มาหนูเอ๊ะ
ใช่
มันหนูมองอ่ะมันหายไปไหนวะเนี่ย
น้องก็บอกเฮ้ย มันรอดได้นี่
พอไปดูดิมันมีรูอยู่หน่อยนึงมันก็รอดไป
ก็เลยอุ้ยจะทำไง
และหลังจากวันนั้นที่หนูบอกพี่ไหมน้องพี่รู้สึกว่ามันปิดพอไปดูที่เอ้า ใช่เธอบอกนี่มันก็รอดออกมาได้อีก
ก็เลยตัดสินใจทำซะให้มันเสร็จไปซะ
มันก็โดดได้อีกต่างหากนะหนูจะบอกให้วันนั้น อีแถวนั้นมันยังไม่ขึ้นใช่ไหมชั้นบนน่ะหนูก็นั่งอยู่
ใช่ มันเก่ง มันกระโดดขึ้น
เอ้า มันไปอยู่ฝั่งอันนี้มันกระโดดขึ้นนี่หว่า
น้องชายก็บอกว่ามันเก่งมันฉลาดมันยังโดด
มันจะคุ้มไหมนะพี่ยูโร มันกระโดด
ไม่ถ้าเขาทับหลังมันขึ้นไม่ได้กระโดดได้
เหรอ มันต้องสูงอีกหน่อย
เขายังไม่ทับหลัง เก่งมาก
เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเป็นเห่าแล้วดี แต่หนูว่าเลี้ยงไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าหนูกลับบ้านที่มันหลายวันน่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่
มันสิ่งมีชีวิต
นี่เขาใส่ส้มตำ
มะเขือเปราะ
มะเขือคืน
ขืนไรเปราะไม่ใช่เหรอ มะเขือเปราะแต่ครั้งนี้มันกินไม่ทัน
มะเขือคืนจะเถียงทำไมล่ะ ใส่ส้มตำ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ไม่นาง
ไหน
ทำให้ดู เนี่ยมะเขือคืนชัดๆเนี่ยเขาเอาไปดอง
ไหน
เขาเอาไปดองใส่ผักกาดดองเนี่ย
อันเนี้ย
จ้ามะเขือคืน
เอามันไม่ใช่มะเขือเปราะอะไรเหรอ
โนค่ะ มะเขือเปราะก็คือลูกเขียวๆลายๆนู่นอันนี้มะเขือคืนตำส้มตำกรอบมาก
เหรอ
เนี่ยแล้วก็แม่ค้าเขาไปใส่เขาไปดองกับผักกะหล่ำใช่ไหมหอมก็ผสมกับเนี่ยอร่อยเธอ เนี่ยเห็นไหม มันคืนเห็นไหม มันเฟื่อนๆอ่ะ ฉันดูฉันก็รู้แล้วค่ะ
หนูไม่รู้จักอ่ะ
เดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะสวนใครวะเนี่ย
เดี๋ยวจะแนะ เดี๋ยว
สวนใครวะเนี่ย
เดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะ ไปเดี๋ยวพาพี่ยูโรเดินนะ
เตี้ยชุมแพ
เตี้ยชุมแพหนูคอยแต่จะเรียกเพิกชุมแพ ปลูกมะละกอหนูอยากปลูกไอ้ที่มันเตี้ยๆพี่ยูโร
นี่งาม งามมากต้นเบลอเลย
ต้นนี้เนอะหนูไม่อยากให้มันสูงมากเลย
อยากให้มันสูงตัดไหม
เดี๋ยวเวลานั้นหนูจะ
ไม่ถ้าเป็นเนี่ยที่มันขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะสูงอ่ะนะ
หาซื้อบันได หนูหาซื้อบันไดแล้วก็ตัดยอด
ตัดให้ไหม
ยังไม่ตัดปล่อยให้มันก่อนเพราะว่าตอนนั้นหนูฮะ
เป็นคนชอบมัน ชอบ ตัด
ยอดเสียกำลังมันมือปล่อยมันให้มันแข็งแรงอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยตัดมัน
เดี๋ยวอ๋อนี่ นี่ซัดขึ้นไปเธอปีนขึ้นไม่ไหวหรอก
เออหนูไม่เอาหนูไม่ให้ต้นไม้สูงหรอกหนูจะให้แบบหนูจะคอยตัดมัน
นี่ครับ
มันไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ดูตัดมัน
กินจะสักเท่าไหร่กันเรามีความสุขที่ปลูก
ใช่ นี่มะละกอหนูนะจะออกลูกตอนเตี้ยๆเนี่ยให้พี่ยูโร
ออกหรือยัง
ยังถ้าออกนะสุดยอด อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้ว
เออต้นโตเนาะโคน
ใช่
ดินงาม นี่ไม่ตัดออกเลยเนี่ย
ตัดเลยสิงั้นอ่ะ
มีดคมมากเลยนะ
อืม
เอามาได้ทีละดวงปีที่แล้วก็เอามาอันหนึ่ง
เอามาจากโน่นเหรอ
อ่าฮะ
เขาไม่ให้เอามาเหรอ
มันหนักเขาให้20 กิโล
อ๋อ
อย่างอื่นดีกว่า อือฮึ
นั่นน่ะตัดนั่นด้วยน่ะ
อันไหน
เนี่ยอะไรแห้งๆเนี่ย
อือฮึ นี่ก็เอาออก
ต่ำลงอีกหน่อยก็ได้พี่ยูโร
คมมากนะเนี่ย
อืมใช่
เดี๋ยวปีหน้าซื้อมาฝากกัน
ได้ขอบคุณค่ะ
เอาไหม
ตัดดิ
เออ
มันแห้ง
ก็ต้องขออนุญาตก่อน
<laughs>
มันจะได้ซัดขึ้นเร็วๆไง
จ้ะ
นี่มันขาดน้ำป่ะเนี่ย เนาะ
มีคนมาตัดให้อย่างนี้ก็ดีนะที่จริงอ่ะ
มันมากเลยนะ
เพลินเลยเชียว ตัดหมดสวนแน่เลยงานเนี้ยไม่เหลือเลย เจออะไรก็ตัดหมดเลย
พูด
ได้เลยคนนี้
สบายเลย โอ้โหขนุนเอ้ยไม่ใช่
น้อยนา